วิ่งเจ็ด
วิ่ง
แม่นก็เล่นวิ่ง วิ่งเจ็ดน่ะ
ทางบ้านทางบ้านล่ะถามกันถามกันโทรหากันเลยว่าเออเดี๋ยวติดต่อหลานสาวได้ก่อนก็เลยว่าจังซี่ ติดต่อหลานสาวได้ก็เสียน บอกต่อดอกฮักเทียมันได้งวดสิมานำเฮากันดอก
ส่วนมากจะเข้าสองตัวตัดเลนเอา
ตัดเลนเอา
อื
คือ
ม
แกจะซื้อแบบนี้นะไอ้สอน
ค่ะ
ตัดเลน มันก็อยู่กับผู้ตัดเป็นเนาะ
แม่น
ผู้ซื้อบ่เป็น
มันจะเฮาสิไปบอกตรงเป๊ะมันก็บ่แม่นหรอกป้า
มันแม่นเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกันตัดเอา
เฮาก็บ่หวงสิออกตัวใดเนาะ แต่ว่าส่วนมากคันข่อยล็อกเลขปุ๊บข่อยสิหาตัวใส่เอาจังซี่นะ
เอออ๋อ
แต่ว่าคันเลขล็อกนั่นเข้าสู่งวดอีหลี
ว่า เลขล็อกเนี่ยฮะ
เลขล็อกคันเข้าสู่งวด
เลขล็อกนี่เขาสูงวดหาตัวตัดใส่มันอยู่กับผู้ตัด
เลขลอกนี่ เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะ
อันที่จัง เขาก็ มักอยู่เลข357นี่ข่อยมักนะ
357
แต่ว่านั่นเลขอันนั้นนี่นั่น เลข40
40บาทนี่เขามาวงกลมเลย40วงกลม 40
โอเค
357กับ40
357กับ40เน้นตัวนี้บ่เลขอีหลีนี่
เน้น40นี่เนาะเห็นบ่หนักหนักเฮา
แม่น
40มาแต่ว่า7นี่คือเอามาวิ่งบ่
โอ๊ะลืมวิ่งเจ็ด
กัน ก็แล้วแต่กันพูดถึงว่าเลขหนูล็อกได้มันสิเป็นเขาเลขวิ่งอะนะ
อ่า
แต่ว่าเขาหาตัวใส่เอา
คือว่าล่ะเนาะเฮาก็ฟังเอาผู้เฮ็ดเป็นเนาะ ผู้ซื้อเป็นแล่นวิ่งเป็นเฮ็ดเป็น
ส่วนมากเลขกันเลขหนูสิล็อกแล้วมันสิได้ตัวเดียว บัดเฮาก็ตัวใดเขาเจ้าก็เป็นเบิ่งกันเจ้าอื่นมาจังซี่เขาได้ตัวใดมาหนักๆเน้นๆจังซี่เฮาก็ จับใส่เอาอั่นแหม จับใส่กับตัวของเฮา
อืม วิ่งเจ็ด ฝันดีบ่ถามแล้วเนี่ยแล้วฝันดีบ่แล้วเสี่ยงเลขชุดนี่
ผู้ใด
ถามเรานั่นล่ะ
อันเป็นไดฝันดีบ่ ผู้โตเฮาไหม
ฝันติ ฝันว่าก็ฝันเห็นว่าผู้หญิงตาย
โอ้
ว่าสิว่า40นี่ ฝันเห็นคนตาย
ก็ตีไป
เป็นผู้หญิง
เออตีไปลองเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาตีเป็น40
40ผู้หญิงตาย รู้จักอายุเขาบ่ค่ะ
อายุผู้ตายเฮาตีเอาโลดตามฝันเฮาบ่ต้องไปอีหยังมากมายตามเฮาซื้อ
บ่รู้จักอายุดอกแต่ว่าฝันว่าเห็นผู้หญิงตาย
ตี เฮาก็เลยตีเป็นเลขเฮาไปเลยเนาะแม่นอยู่ดอก
แม่น
เพราะว่าเฮาฝันเห็นแบบใดเฮาก็ตีเป็นของเฮา เลขล็อกก็ได้มา
ค่ะ
คันนั้นก็ซื้อ
53740วิ่ง7
คันแม่นข่อยจับอีหลีโอ้ยข่อย บอกว่าถือว่าเล่นข่อยเล่นเลขข่อยก็เล่นหลายตัวอยู่แม่ป้า
จ้า
แต่ว่าคันข่อยฝันจังซี่คันข่อยลองได้เจ็บแม่นบ่ความใจข่อยก็สิซื้อ อัน407หรือ704สิน่ะ
อืม
อืม
704
แม่นๆ
047ไปจังซั่น
เพิ่มได้407เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
407
40
พากันอยู่กับผู้ใดแน่นั่น <laughs> แต่หลายคนเด้อ
บ่มีสามคนนั่นหมู่อั่นเฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะเขาเจ้ามาเล่นนำมาถามเอาเลขเขาเจ้า
อยาก
มาถา
อยากได้เลขครับ
เขาเจ้ามาถาตั้งแต่เช้า
จะอยู่ ไสอยู่อันอยู่นาปูอยู่อุดรนี่
ตอนนี้อยู่อุดร
ตาเต็มมือบ้าน
อ๋อ
เขา
ครับถ่าหลายวันแล้วครับ
เจ้านำไปหาฮอดอยู่บ้านเฮาพุ่นแหล้วเมื่อวานมื้อนี้เขาอุดรเขาเจ้าก็นำมาหากันเลยว่าโอ้ยโทรหาหลานกันซั่นดอก หากันอยู่นี่ก็เลยโทร
อันละคันแม่นเล่นเลขวิ่งน่ะก็เล่นวิ่งเจ็ดน่ะ
วิ่ง7
แต่ว่าคือว่าเจ็ดน่ะสิมาล่าง
งวดที่แล้วถือเข่าตัวใดค่ะงวดที่แล้วถือบ่
งวดที่แล้วลอกได้ศูนย์
โอ
แต่ว่าศูนย์มันขึ้นบนงวดที่แล้วนั่น
้ อืม
อืม
วิ่งหนีบ่พลาด
อืมวิ่งไม่เคยพลาด
โอ้เลขวิ่งบ่พลาดพี่น้อง
แสดงว่าวิ่งที่เฮาล็อกมานี่บ่พลาดเลยดีเนาะ แม่นบ่ที่เฮาล็อกได้นะเฮาเอามาวิ่งเลย
ข่อยก็บ่กล้าการันตีป้า <laughs> คันมันออกแล้วข่อยจังสิว่าแม่นหรือบ่แม่น
แต่ว่า
<laughs> มันก็จะมีพลาดแน่เขาแน่นั่นล่ะ
แม่นที่ดอก จ้าจ้าแม่นแม่นแม่น แต่ว่าเฮาก็บ่เฮ็ดมาสิแต่ใดเนาะเฮาก็เคยได้มาแบบนี้ ก็สิการันตีเลยก็บ่แม่นคือว่านะบ่รู้ว่าสิได้แต่ว่ามันเคย
เพราะว่าผู้ใดมาถามข่อยข่อยก็บ่กล้าบอกเด้เพราะว่าหยังคันบ่ถือมาข่อยก็ย้านเขาว่าให้ข่อย มันก็มีงวดถืองวดบ่ถือเนาะ
แม่น แม่นเลย
แต่ว่าคันว่าปีที่แล้วนั่นปีที่แล้วก็ยอมรับว่าถืออยู่ก็บอกหมู่ในเฟซเขาก็ถือนำอยู่
อืม
ปีที่แล้วปีนึงนั่นบ่ถืออยู่หางวดเนาะ
หมดปีถูกบ่ถูกแค่หางวด
ค่ะ
อันกัน
เมื่อปีนั่น
เพิ่นสอบสุโตเด้อค่ะที่ปล่อยมา
บ่ถืออยู่แค่หางวดก็ยังว่า
ก็จังว่าถือคักกันได้ยินนั่นหน้านี่ว่า มันเราซื้อถือคักถือแนวลูกเลยบอกมันเจ้าซื้อว่าซั่นเราว่าย่านเป็นอิหยังว่าซั่น
ผู้ใดก็โทษลูกจังเสียซุ่มลูกซุ่มหยังก็ว่าให้เซาซื้อ
ถูกดูหลาย
ว่า ย่านเป็นแนวใหม่ว่าซั่น
โอ
เออ้
เพิ่นย้านเป็น
ว่าถือ
ก็เลยว่าได้เฮ็ดบุญเอาซั่นดอกกันซื้อแล้วก็เฮ็ดบุญเอาก็เลยได้ไปเฮ็ดบุญไปอันเฮ็ดเมมเฮ็ดผ้าป่าไปเฮ็ดสร้างเมมซอยเพิ่น
ทุกขลาภ โอ้ถูก
อ่า
เฮ็ดผ้าป่าไป 20,000 แล้วก็เฮ็ดเตียงสนามไปอีกก็หมื่นกว่าเพิ่งมาเฮ็ดถุงยางชีพแจกคนน้ำท่วม
หลายเฮ็ดบุญ
จังว่าน่ะได้มาเฮาก็แบ่งบุญ
ซื้อของถวายซอยชาวบ้านเป็นสัตว์คือ ได้มากเลยได้เฮ็ดบุญไปนำนั่นล่ะ
จ้าจ้า
ได้มาก็ต้องเฮ็ดบุญไปนำ
มันถือคักเนาะเฮาก็แบ่งบุญไปนำ
เออแล้วว่าอันเหลือจากกันเล่นเลขเล่นหยังกันปีที่แล้วนั่น ก็เหลือเงินได้มาเฮ็ดเฮือนนั่น ซอยนี่ล่ะ
โอ้จน
เดี๋ยวมา
เออ
สร้างบ้าน
ซื้อมาเฮ็ด
โอ้
แล้ว
เฮือนนั่นล่ะ
เออ
สร้างบ้านซอยเจ้ลำไย
ได้เฮ็ด ได้สร้างบ้านได้
ค่ะนี่คือแนวทางเนาะค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทาง
ซื้อที่ผู้นั้นเนาะซื้อที่ให้
เออ
ซื้อที่ไว้
มีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณใน
ก็ถือว่าใครอยู่เด้
บัดแต่ข่อยเล่นแต่ปีที่แล้วข่อยเล่นคักอยู่ข่อยเล่นทั้งหวยฮานอยทั้งหวยลาว
การรับชมมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
อืม
เมื่อมีมักพิเศษบ่ค่ะมักตัวใดเป็นพิเศษบ่
เขา ของเกได้ไป
ได้ค่ะ
คันมักพิเศษข่อยมัก04นี่ล่ะ
โอ้มี 04 พิเศษ
กับมัก 04กับ57
กับ57ดังขนาดที่ได้57เนาะ
บ่ เลขดังที่เนาะ57 เนาะได้ยินคนว่าหลาย57
ดังดังค่ะดัง 57นี่ดัง
ไปตาซื้อได้บ่ล่ะบัดนี้เฮา57ได้ซื้อไว้ไปละสอน
ข่อยไปซื้อในแอปตัวข่อยซื้อในแอปออนไลน์
อืมสั่ง ซื้อในแอปออนไลน์
คันในแอปออนไลน์มันบ่ค่อยอั้นไง ถ้าซื้อข้างนอกมันอั้นคันในแอปออนไลน์เขาซื้อในออนไลน์นั่น ในแอปเขานั่นมันจ่ายหลายบาทละ 80บาทละ90จังซี่นะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
บัดนี้เน้นเน้น
แต่ว่าคันเลขดังสิมันก็จ่ายบาทละ40คือกันล่ะ
เน้นนี่คือ57บ่ค่ะกับ40บ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่า40นี่ซื้อได้อยู่ดอก
เออ40สิซื้อได้เนาะ
40 อ้ายตรงอายุนายอาจพอดีแล้วอายุ 40
บ่เออเออเออ40
อืม
เพราะว่าอัน57มันสิเต็มมันสิซื้อบ่ได้เนาะนำบ้านเฮา
เออมันสิซื้อบ่ได้ 57 นี่รู้สึกว่าสิ
อืมซื้อบ่ได้เฮาก็ไปหาซื้อ
ก็
ดัง
40
ซื้อขึ้นซื้อลงแน่ก็ซื้อ40 30แบงซั่นแล้วคันซื้อเลขเนี่ยเอาไปซื้อคนที่ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างละแต้มจังซี่ล่ะ
โอ้ซื้อ
อืม
มันสิคือหลายโตน่ะป้า
ขึ้นซื้อลง
จ้าจ้าจ้า
อย่างละแต้ม
คันสิบอกตรงเป๊ะเลยก็บ่แม่น
โอ
แม่นแม่นมันก็อยู่กับผู้ซื้อ้เนาะบอกมาแล้วเฮาก็มาซื้อขึ้นซื้อลง
เออ
ค่ะ
เอา
ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างละแต้มถ้าซื้อบ่ได้
เขาก็ซื้อกันไว้จังซี่
คันมันสิถูกมันสิแป๊กโลดเนาะ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
แม่น คันผู้ดวงสิถือกัน ไม่ซื้อตัวใดก็ถือดอก
แม่นมันช่วงดวงสิถือก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้ลงบ่ได้อิหยังเด้ผู้สิถือเนาะ
อื ม แม่น
แม่นอันงวดนั้นที่มันถืองวดนั้นงวดถัดไปว่าหันที่มันออกไอ้417นั่นข้างล่าง 61นั่น
อืม
งวดนั้นพอกะ ข่อยฝันว่าเขามาบอกข่อย917ซั่นเด้
อืม
บาข่อยก็มาตัดเอาเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันข่อยก็เลขได้ทั้งบนทั้งล่างรอบนั้นข่อยก็ได้50,000
อื
อืม
ม
รอบก่อนว่าหั่นเนี่ย
โอ้มันอยู่
ด้วยหมู่กันนี่ล่ะมันบอกว่านั่นอันมันมาเขียนเลขให้ข่อย917ว่าซั่น
เอาน่าจะเฮ็ดไลฟ์สดบ่
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะสำหรับเลขลับเมืองนอกก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางเด้อค่ะ